บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไว้เมื่อยกายก็เซา
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอาวทิดเสกสเตชั่นครับพี่น้องครับนะฮะ
มีฮอดหน้าร้าน บ่ต้องถามบ่ต้องแข่งแต่เลี้ยงฮัก
วันนี้พาพี่น้องครับมาลงแหจับปลายกสะดุ้งยกจ้อครับอยู่ทางบ้านโคกศรีนะฮะตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับนะครับวันนี้มาไกลจักหน่อยนะฮะ โอ้วันนี้หนองกว้างไงไพศาลพี่น้องนะครับเขาเจ้าคันเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับอ่าลงล็อกละมือพะนะเพิ่นว่านะครับล็อกนี้นี่ราคาพิเศษนะครับจัดโปรโมชั่นนะเพิ่นว่านะครับวันนี้ ห้าสิบบาทพี่น้องออกเลยนะครับราคานี้มีอยู่จริงนะฮะ แหฟังสะดุ้งฟังเพิ่นคิดน้ำห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ อ่า แล้วก็ แหเพี้ยเอาน้ำร้อยเดียวพี่น้องร้อยเดียวขอหลอเลยวันนี้สะดุ้งไงนะครับสองร้อยบาทแค่นั้นเองครับวันนี้ครับโอ้โหราคาวันนี้นะ ราคาเร้าใจเร้าใจเลยนะครับโอ้ยพุ่นครับพี่น้องสะดุ้งเกิดเลี้ยวกุ้มปลาขาว นะครับขาวผ่านผ่านได้พี่น้องใช่ล่ะพูดครับพี่น้องครับ เอา วันนี้จะเป็น ปลาธรรมชาตินะครับพี่น้องครับไปเบิ้งพวกปลา ขาวปลากุ้มนะครับ อ่าปลาข้าวเอ้าเขาใส่นอกบัดนี้ เอาละครับมีพวกปลาขาวปลาชะโดตองกายนะวันนี้ครับพี่น้องครับลุ้นชมไปน้ำกันนะครับวันนี้ อ่า โอ้ปลากุ้มนั่นไหมครับเขาว่างันครับพวกนะครับโอ้โหกุ้มใหญ่เลยครับนะครับ โอ้นี่แหละครับธรรมชาติจริงๆครับวันนี้นะครับบ่มีปลาปล่อยปลาเลี้ยงเลยครับวันนี้ครับ อ่าเป็นปลาประเภทนี้นะพี่น้องเด้อบ่นะปลาขาวปลากุ้มนะครับ มาเบิ้งชะโดใหญ่แล้วก็ปลาขาวใหญ่ครับอาจจะมี คาดว่ามีแหละพี่น้องนะครับเพิ่นว่ามีอยู่นะครับอ้าวคอยดูคอยชมพี่น้อง อ่าพี่น้องเสี้ยนแหก็หลายนี่ครับวันนี้ครับหลายอยู่แล้วก็ทั้งเป็นแบบเรือก็มีหมดครับ เรือก็หลายลำครับวันนี้ครับนี่สบายเป็นเรือเลยนะครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องมักมองได้ไปมองกันครับพี่น้องเนี่ย ขยับขยันไปตามมองมักเลยมักมองได้ก็ไปนะครับอ่านั่น สะดุ้งนั่นเขาแล้วครับพูดนะครับโอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้องครับ เบิ้งครับเบิ้งน้ำเบิ้งครับคุณครับโอ้ยเขาอีกคุ้มหนึ่งแล้วครับ นี่แหละครับธรรมชาติอีหลีครับนี่ครับ <laughs> อาจจะว่าตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ครับเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเอาบรรยากาศ แบบชาวบ้านชาวบ้านกันไปวันนี้ครับวันนี้ชาวบ้านจัดเองครับพี่น้องราคาบัตรโคตรถูกนะวันนี้นะฮะ บอกเลยนะครับพวกนะได้อีกกลุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับนะฮะ โอ้เขาเสร็จแล้วเป็นโลสองโลครับ เขาคักเขาเนี่ย เอาอีกแล้วครับสะดุ้งหลังเดิมหลังเก่าเจ้าประจำครับคุณครับเก่าอีกแล้วหนึ่งกลุ่มใหญ่ นะครับอู้ของเรายกสามเถื่อ
ไงด่างนั่น
นะครับเขาดีดีครับ
เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อแม่ปลาข้าวออกขึ้นมาอีก
แน่นอนดีครับ ใส่ละเฮ่เฮ่มาปลาข้าวปลาชะโดอยู่ทางไหนเนาะเฮ่เฮ่เนี่ยครับ
ไงตักออกปลาขาวแล้วนะครับ
กำลังแนมหากันล่ะพี่น้องตอนนี้ครับ เสียงเฮ่อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกพุ่นล่ะครับฝั่งท่านได้เห็นอยู่ครับ เอามันต้องมีให้เห็นละมันนี่นะครับปลาข้าวกับชะโดนะครับ ลุ้นชมไปน้ำกัน พุ่นนะครับเอวเอวอยู่ทางพุ่นนะ
โอ้ยมันเลยพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งได้คนอ่ะโอ้ยคนจะอ่อนเลยอีพ่ออีแม่เอ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับสะดุ้งหลังนี่หลังเดินไปแล้วพี่น้อง หลังเก่าหลังเดิมมีอะไรเมื่อกี้เต้นตรงเลยพี่น้องนะครับ เอาแล้วน่าจะมีของใหญ่เข้านะ เบิ่งครับเบิ่งครับ สะดุ้งนี่ละ อ่า เป็นอะไรเป็นอะไร โอ้ปลาหน่อยกันไรครับเอาไปใส่ละโดดออกแล้วพี่น้องโอ้ย ตอนโดดขึ้นโดดออกครับพี่น้องครับโอ้น่าเสียดาย น่าจะเป็นชาโดครับเมื่อกี้ครับที่โดดออกไป นะครับ
โอ้ยเรื่องกับกระดูก
อุ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเรือมาทางใต้ในห้าง
เอาเอาไหมเอาไหม นะครับ
เพื่อความเชื่อ เอาไปว่าไป
เอาครับไปเบื้องหลังพุ่นครับ เอาแล้วอะไรเข้าเอ่ย นั่นนะครับ ตักแล้วครับปลาอย่างน้อตัวใหญ่แท้ โอ้เป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องเออตะเพียนไม่นี่ไหม ตะเพียนไงพี่น้องโอ้โห เอาตักเบิ้ง นะครับ เอานะครับธรรมชาติกันได้มวนนะพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> เอาลุ้นกันต่อพี่น้องนะครับวันนี้นะครับโอ้ลมแห้งซะเหลือเกินครับวันนี้ อาจจะมีเสียงลมรบกวนนะวันนี้นะนะครับ โอ้ เอานี่ครับหลังนี่ยกแล้วพี่น้อง ปากโอ้ยเต้นตรงๆเลยพี่น้องนะครับ เบิ่งครับเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้ยเขาเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง
แพ้ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แพ้
อ๋อตักแล้ว ได้กลุ่มบักไง นะครับ วันนี้ราคาแสนถูกนะครับวันนี้นะฮะ โอ้ยราคาดีราคางามนะครับ อ้าวเบิดแล้วไอ้หลังปุ่นบ่เนี่ย เขาแล้วครับพี่น้องหนึ่งกลุ่มใหญ่เช่นกันนะครับ บัตรแหฟังสะดุ้งฟังกับร้อยเอ้ยห้าสิบบาทไปนะพนาวันนี้นะครับโอ้ยราคาไป โปรโมชั่นขนาดเลยครับ สะดุ้งใหญ่นี่เป็นเอาน้ำสองร้อยบาทแหแพหนึ่งร้อยบาทนะวันนี้นะ อ่า อ่าเบิ่งครับ ยังไม่เห็นของใหญ่ขึ้นมานะปลาขาวปลาชะโดยังไม่มีนะครับตอนนี้นะครับต้องมีต้องมี นะครับ เอาครับเปิดหลังนี่ยกขึ้นมาแล้วครับเป็นจังไรรอบนี้นะครับ เขาจะกุมบ่นะครับ โอ้ยเขาคือเก่าพี่น้องพุ่น เยี่ยมภาพภาพพี่น้องเลย ว่าไง อ๋อ ไปแบบเบาๆนิ่มๆครับวันนี้ครับนะฮะ เบิ่งกับบรรยากาศแล้วกันวันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งสะดุ้งครับวันนี้ครับ ตากเรียบร้อยนะครับ โอ้ฝุ่นหลังฝุ่นเขาอีกแล้วพี่น้อง ได้ล่ะโอ้นะครับหลังสีส้มนะครับพูดครับ โอ้เอาหลายพี่น้องรอบนี้ โอ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ยนะครับขออภัยเสียงลมน้ำเด้อมานี้เด้อ ลมแรงนะครับเข้าไม่แน่นอนเลยวันนี้ โอ้หลายหลายหลายพี่น้อง ไม่ต้องคิดจังไรครับในวัดสองร้อยนะครับสรุปไงสบายสบายเลยนะครับ โอ้โห ว่านะครับจังมาเบิดดู อ๋อมวนมวนมวนมาเลย ปวนครับหลังนั่นเข้าอีกแล้วพี่น้องนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นน้ำมันก็ยังนี่พี่น้องนะ เขาแต่ละเครื่องกิโล <laughs> โอ้ เอา เขาคักเขาแน่เราก็ได้นี่อันนี้ก็เขาครับนี่ครับกำลังตักเลยครับเนี่ยครับ เห็นล่ะนี่ไง อ่าสะดุ้งเนี่ยเขาดีกันครับ อ่าอีกหนึ่งท่านนี่ใกล้ๆนี่ครับ อ่านี่เขาอีกกลุ่มนึงคือกันพี่น้องนะฮะ โอ้ยรับชมบรรยากาศไปน้ำกันมานี่ครับทางบ้านโคกศรีและพี่น้องเด้อนะครับ อ่าเป็นบ่อธรรมชาติธรรมชาติที่ดีครับพี่น้องนะครับ บ้านโคกศรีตำบลคำบงนะฮะอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับวันนี้ครับ
กำลังใส่ใจทุกท่านนะครับ
เวลเวลมาว่ามีปลาข้าวขึ้นแล้วพี่น้องตัวหนึ่งฟังทางตะวันตกครับพี่น้องข่าวไปเจ้าหาไปเห็น <laughs> เออเพิ่นว่าฟังทางพูดล่ะพี่น้องบางเด้อ ส่วนทางพูดล่ะทางตะวันตกครับพี่น้อง สะดุ้งทางพุ่นก็หลายกันนะครับสะดุ้งริมฟังเพียบเลยครับคุณครับ พูดอะเฮ้ทางพุ่นเรียกนะครับเฮ้อย่างอีกเนาะครับพี่น้อง ทางพุ่นสะดุ้งหลายเลยพี่น้อง สังเกตได้ว่านะครับ <laughs> ตรงมองที่เพิ่นกัดดางไว้พี่น้อง เต็มเลยครับสะดุ้งเลี้ยงหนากระดานเลยพี่น้องครับเพื่อน มองที่เขาเจ้าปักดางไว้ครับกั้นน้ำไว้นะครับกั้นปลาไว้นะครับสังเกตเบิ่ง นะครับ เต็มพื้นที่เลยว่างั้นพี่น้องนะครับ อ่าปลาที่ขึ้นทางพุ่นที่ทะเลบัวเลยไปรัดไว้ครับพี่น้องเบิ่งครับหอดพุ่นมาพี่น้อง นะครับ เอาบรรยากาศมันนี่คนบ่หลายพี่น้องกับมวลคือเก่าละพี่น้องนะครับ <laughs> มัดมือละเฮามานี่นะครับมันได้ปลาคนเมียบ้านนะครับราคาก็แพงมาเลยสบายๆนะครับต่างมากินข้าวปลาคือวานละ นะฮะ เอาอีกแล้วครับหลังนี้อีกแล้วครับผมว่าผู้นี้สิหมานมันนี่พี่น้อง เออ ใส่เนาะเฮ้ใส่เนาะบัดนี้ ได้ยินแต่เสียงพี่น้องเอ้ยเลยครับจักเฮ้อยู่ใส่ หาปลาให้บ่เห็น เออกับมันเฮ้มันเสียงปลาไงล่ะพี่น้อง แต่ว่าท่านนี่ผมว่าเราสิได้หมานปลาน้อยมื้อนี้ครับ อ่าเอาปลาน้อยได้แล้วว่าบ่ต้องการปลาไงนะครับปลาน้อยราคาดีเด้พี่น้องนะครับหมานหมานเราขึ้นแต่ละครึ่งกิโลลองเบิ่งเสร็จแล้วนะครับตักสองเทียโลหนึ่ง <laughs> อ่า อ่านี่หนึ่งท่านก็กำลังขึ้นพอดีเลยนะครับ โอ้นี่ครับ เขาอีกแล้ว ปัดโทกลุ่มนี่ไหม ปลาขาวสวยนะครับเขาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยพี่น้องนะครับ โอ้ วันนี้หมานปลาหน่อยกันละพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็ได้ปลาแง่นะครับปลาขาวชะโดมีอยู่นะครับแน่นอน นะครับถ้าคนหน่อยครับพี่น้องเอาอยากแน่น้อยแล้ววันนี้นะครับแต่ว่าต้องมีโอกาสละนะครับ
เมื่อสมขายแถวบ้านเฮาเวลาพี่น้องเป็นราคาเด้อ
เอาแล้วครับโอ้ยพูดครับพูดครับ
บ่แม่น โอ้ยพี่น้องบ้านนี้ปลาข้าวครับมันหนาด่าง
โอ้ยบัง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 หน่อยหนึ่ง เอาแล้วครับปลาข้าวเข้าแล้วพี่น้องโอ้ยพูดครับอยู่ส่วนนะคุณครับ โอ้
ยันบ่ได้แล้วก็อยู่
โอ้มันบังสะดุ้งหลังนี่ครับพี่น้องโอ้ยยกไข่จักบาทเลย โอ้ยน่าอุ่นครับอุ่นครับ
เบิ่งนะครับปลาข้าวเข้าอีกแล้วครับผม
ปลาข้าวเขาสะดุ้งฟังทางปุ่นครับมองที่เจ้ากัดดังไว้อ้าวนี่ยกแล้วบาทนี่ ปุ่นละครับหลังปุ่นละครับ
เรือว่าทางทิศตะวันได้
อยู่บ่นออยู่บ่นอเห็นบ่นอ
ก็เข้า กันดังเลยปลาข้าวให้เขาแล้วครับตัวที่สอง
ได้ละมั้งครับคุณครับ โอ้ได้แล้วบาทนี่พุ่นครับ ใส่ไปในกระสังแล้วเรียบร้อยนะครับคุณครับโอ้ เข้าจนได้นะปลาข้าวตัวที่สองของวันนี้นะฮะตัวแรกผมหาไม่เจอพี่น้อง อ่า ตัวนี้จับกล้องได้แล้วพี่น้องอยู่ส่วนร่างบุญละนะครับ อ้าวเริ่มเห็นแล้วป่ะของไงเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องนะครับ ยุคไก่เตือพี่น้องเอ้ยนะฮะ อ่าสู้กันต่อพี่น้องลุ้นกันต่อมีอีกแน่นอนครับหมดนี่ นะครับเมื่อกี้ก็เต้นดงกันแถวนี้แหละตนาผมนี่แหละว่ากัน ออกคางสะดุ้งไว้ไว้นึง ตัวไงกันครับพี่น้องขึ้นบ้านตำรวจว่ากันจวดเลยพี่น้องโดดขึ้น อ้าวผมจะเอาไปใส่นอกบาทนี่เนาะ เราต้องตามไปดูนะถ้าเอาขึ้นฝั่งนะ <laughs> ฟังทางบุญเขาเจ้าเอิ้นมาสะดุ้งฟังบ่เนาะ <laughs> มันอยู่ขอบเนาะจะเอิ้นฟังตัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นครับกำลังตุ่มกำลังหอมไว้แล้วพี่น้อง สงสัยจะขึ้นฟังวะ ถ้าขึ้นฟังเราตามไปดูนะถ้าขึ้นฝั่งนะ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งปลาข้าวไงพี่น้อง อ้าตัวเขาสนุกว่าหันไหมพี่น้องนะ โอ้ตัวใหญ่แห้งพี่น้องอ้วนตุ๊ปูเลย โอ้ โอ้มันไข่ป่ะครับบุ้งเห็นบ่ป้าพี่น้องมันไข่พี่น้องไม่ไข่ โอ้บางพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับมันจะขาหกโลน่าจะได้ครับตัวนี้ครับเบิ้งส่งเร็วนะครับ หนักไข่ยังน้อยนะหนักไข่ นะครับโอ้ยเขาสนุกหันโอ้ เอาอยู่เสยพี่น้องสนุกหันแมงย่อมย่อมย่อมนะครับ ขาบพี่น้องระวังเด้อเขียวมัน โอ้ย คุณนะครับ สุดๆครับตัวนี้ ตัวที่สองของวันนี้นะฮะ โอ้งามงามงามพี่น้องเบิ้งครับ อาดลาดเลยนะครับ ประมาณแปดนี่ครับ นี่ครับคุณแม่มาไกลพี่น้องอากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับมาลาปลาข้าวใหญ่อยู่ทางบ้านโคกศรีนะครับห้วยเพิงนะครับ อันนี้ร้อยเดียวห้าสิบบาทพอราคามัน ห้าสิบบาทพี่น้อง ห้าสิบบาทอันนี้คือริมฟังพี่น้องห้าสิบบาทสะดงฟังห้าสิบบาทนี่ครับห้าสิบบาทนะปลาตัวนี้นะพี่น้องนะ โอ้มันมีอยู่จริงนะฮะปลาตัวราคาห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ โอ้โห คักอีหลีครับพี่น้องครับ โอ้ยบัตรห้าสิบบาทก็มันได้นะฮะ นี่ครับพี่น้องคุณแม่เราสุดยอดเลยครับ อากาศอำนวยนะครับ สุดยอดสุดยอดครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับหมานหมานหมานนะแม่เนาะ นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับลุ้นชมกันต่อครับพี่น้องนะครับเมื่อกี้ไปเบิ้งปลาขาวไงน้ำพลพี่น้องโอ้ยตัวงามซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนะครับไข่พร้อมนะครับ เอายินดีน้ำผู้หมานนะพี่น้องผู้บ่ท่านใดก็สู้ต่อนะพี่น้องเนาะนะครับแนวอยู่ในน้ำเขาเหลียวไปเห็นตัวพี่น้องเอ้ย นะครับมันต้องได้แหละครับพี่น้องนะครับ มันมาน้ำกันนะมันนี่ครับ ทางโคกศรี อำเภอห้วยพึ่งนะวันนี้นะครับพี่น้องครับ ปุ่นครับพี่น้องเบิ้งสะดุ้งหลังปุ่นครับพี่น้องอุ้ย คุ้มปลาเขาพี่น้อง โอ้โหนี่ครับปลาหน่อยกับมวนคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมวนมวนแต่ปลาใหญ่พี่น้องเบิ่งนะเบิ่งแน่เบิ่งแน่ตักเอาตักเอาพี่น้องนะครับ โอ้ นี่แหละครับ ความมวลความเสื่อนนะครับ หาอยากหากินนะครับตามวิถีของพี่น้องอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องพูดอีกหลังหนึ่งนั่นหลังครับพี่น้องให้จับไปอีกหนึ่งท่าน พูดนะครับอีกหนึ่งหมู่หนึ่งฝูงนะ โอ้โหเนาะ มวนดีมวนดีครับบรรยากาศแบบนี้ก็ได้นะครับ <laughs> มื้อนี้ทั้งแดดทั้งลมพี่น้องเอ้ยนะครับข้าพเจ้าแหล่แท้ละมื้อนี้นะ <laughs> อ่านะครับชมไปน้ำกันแล้วครับมื้อนี้เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งมื้อนี้ก็พอสมควรอยู่ครับพอเต็มพื้นที่ดอกว่าน้องคนใหญ่นะครับเพิ่นกัดเป็นช่วงๆไว้พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับเข้าอีกแล้วหลังเก่าเราเจ้าเดิมนะครับนั่นครับโอ้ย วางปุ๊บพอท่านพอเข้าครับยกอีกแล้วนะครับ ยกขึ้นมาก็ตักโลดนะครับ เข้าให้ละลายอยู่นะครับ เอาแล้วครับอะไรเนี่ยอะไรนี่ครับดูสะดุ้งนี่ครับปลาอย่างน้อนะนอ เหมือนจะเป็นตองกายวะเนาะครับพี่น้อง อ่ะเป็นตองกายหรือเปล่านะครับ อ่ะว่าชัดเจนหรือเป็นปลาข้าวน้อย เอาเป็นปลาข้าวพี่น้องนะครับปลาข้าวใส่น้อยพี่น้อง อ่าเห็นบ่น่ะตัวน้อยก็มีอยู่พี่น้องนะครับ เอาตักพอตัก นั่นนะครับ นึกว่าตองกายที่แรกว่าแม่พี่น้องเป็นปลาขาวไซส์เล็กนะฮะ คอยยกคอยย่อไปละพี่น้องเอ้ย <laughs> ตกบดตกบาดตกจังหวะมันนั่งสิได้นะพี่น้องเนาะนะครับ น่ะขึ้นเรียบร้อยนะครับ วันนี้พื้นที่กว้างพี่น้องยับไปใช้กระไรนะครับเลื่อนไปเลยสะดุ้งนะครับลอยไปเรื่อยๆนะครับ มักมองใดไปมองหันพี่น้องนะครับ โอ้หลังปุ่นเขาเราพี่น้องปุ่นครับเสือสีส้มๆนะครับคู่นั่นครับ อ่ากลุ่มปลาขาวนะครับเขาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอีกแล้วพี่น้อง เอาครับเบื้องหลังนี่ครับเขาอีกแล้วรอบนี้มีอย่างแน่แน่นพี่น้อง นะครับ เมื่อกี้เห็นโดดตามๆเลยอะไรหนอ อะไรหนอสงสัยตองกาย อ้าวมีตองกายพร้อมพี่น้อง นะครับกับปลาขาวปลาคุ้มเขาอีกแล้วครับ โอ้ลำนี่เขาดีพี่น้องเอ้ยนะครับสะดุ้งไง นะครับ อ่า พี่น้องทางเรือครับนี่นะครับอุ้ย ไปทั่วหนองเลยครับนี่เลยครับมักมองไหนไปมองหันก็ผมวานแหละนะครับทางเรือ นะครับพายไปเลยว่านไปเรื่อยเลยครับ หนองมันกว้างนะพื้นที่มีเยอะวันนี้นะครับไปเลยมักมองได้นะครับ <laughs> เอ่อ บางท่านเพิ่งมาก็มีนี่ครับตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ <laughs> เที่ยงแล้วว่าตมาก็มีครับพี่น้องนะครับบ่มีปัญหาเพิ่นว่า บัตรราคาถือก็งามได้ก็ได้เพิ่นว่านะครับจ้างมาเล่นน้ำมากินข้าวเพิ่นว่านะครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เต้นสดๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ปาดโธ่เบิ่งกลุ่มนี้ครับพี่น้อง ปาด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 ได้อีกแล้วหนึ่งกิโลนะฮะรอบนี้ครับ ปาดโธ่ แค่นี้เขาดีพี่น้องนะครับสะดุ้งหลังไงเนี่ย นะครับ ขาวภาพเลยนะครับเขาบ้านแต่ละรอบนะครับ เราจะหลายสิบโลแล้วป่านแต่สองวันนี้ครับพี่น้อง ขึ้นแต่ละบาทละแปดโลเนาะ อ่าพ้นอีกหนึ่งท่านครับหนึ่งหนึ่งสะดุ้งนะ นี่ล่ะโน่นเลย นั่นนั่นกับว่าหน่อยพี่น้องนะครับ เอาตอนนี้ก็รอลุ้นปลาใหญ่อีกคนนะครับ <laughs> เพื่ออะไรอีกยักตัวสองตัวนะครับเพื่ออะไรใส่คลิปให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ <laughs> คอยรุ่นในมวลพี่น้องเนาะนะครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ้งปลาน้ำพีน้ำนองนะครับ อันนี้พักเที่ยงพี่น้อง <laughs> เอาปลาขึ้นมาไว้ครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ้งเด้อบาทนี่เด้อ ปาดตัว โอ้ เดี๋ยวไปเถอะขึ้นมาพี่ละมั้งครับทั้งโคกพี่ละ อ่าคอยเบิ้งน้ำกันพี่น้องนะครับคุณ ปาดโทปาดโท อ่ะ โอ้นี่ครับสะดุ้งสะดุ้งไง นะครับจากกลางหนองเลยครับพี่น้อง โอ้โห เอาครับปัญหาบองไว้อยู่บ้านเต็มมันเขาเอิ้นนั่นนี่เข่งบ่ เต็มเข่งอายะพี่น้องนะครับ อ่าตัว เข่งนี่ประมาณจักโลพ่อนี่ ประมาณไหมถึงว่าอายุสี่สิบโล เออบ่ถึงดอกนี่ โอ้ห้าสิบหกสิบครับประมาณห้าสิบขึ้นเนาะพ่อ อ่าตัวพี่น้องนี่บัตรสองร้อยบาทพี่น้องบอกเลยนี่ครับ วันนี้เอาบุญน้ำกันครับการกุศลทางบ้านโคกศรีพี่น้องนะครับ อ่าเข่งหนึ่งเลยครับ อ่าฝนไล่เทใส่น้ำแข็งไปแล้วนะครับนอกไปก่อนมันสิเน่าก่อน <laughs> เออ พูดนะครับ ครับผู้บนใดเป็นกับหมานพี่น้อง นะครับเป็นปลาขาวปลาคุ้มครับพี่น้องอาญาเลย พูดครับ สุดยอดสุดยอดครับ อ่ มาเอาบุญเอาท่านำกันมาเลยนะครับเอาบุญน้ำพี่น้องบ้านโคกศรีครับพี่น้องบัตรการกุศลมานี่บัตรบัตรฟังห้าสิบบาทได้พี่น้องบอกเลยนะครับ แหฟังสะดุ้งฟังห้าสิบบาทนะครับแหก็ร้อยเดียว นะครับ แล้วก็สะดุ้งไงนี่สองร้อยบาทครับพี่น้องนะครับ ได้บุญเฮ็ดสร้างศาลาน้ำเพิ่นนะครับ โอ้หลายดีครับนะครับ คัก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  อ่านี่แหละครับบรรยากาศวันนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นปลาธรรมชาติก็ออกแนวปลาขาวหลายพี่น้อง ขาวปลากุ้มนะครับก็มีตองกายให้เด่นด้วยแล้วก็ชะโดก็มีนิดหน่อยครับผมหาไปเห็นทั้งตัวครับท้ายรูปไปเห็นได้หมดนี่ นะครับแล้วก็มีปลาขาวใหญ่ให้เห็นตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ นะครับ จริงๆแล้วปลามันหนาสีร้ายครับปลาไงแต่ว่าด้วยที่เนื้อที่น้ำมันกว้างพี่น้องแล้วที่นี่พี่น้องอ่าสะดุ้งกับแหกับว่าหลายมันนี่เบิ้งครับที่ว่าง อ่ามันถือผู้ละแปะอะไรครับมันนี่มันแห <laughs> พื้นที่ว่างมันหลายอะไรปลาว่าจนยังที่ว่าละพี่น้องนะครับนั่นได้แก่ฝากติดตามพี่น้องช่อง YouTube นะครับอาวทิดเศกสเตชั่นครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ